ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะที่หาดสมิหลาต้องบอกว่าในวันหยุดที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไปเฉลิมฉลองวันชาติกันที่นั่นครับ
ค่ะ
บรรยากาศช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับเป็นวันชาติของมาเลเซียนะครับที่บริเวณชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับที่เดินทางมาเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมากับรถตู้โดยสารรถบัสรถส่วนบุคคลนะครับ หลายสิบคันเลยครับมาจอดเรียงรายกันที่บริเวณหน้าเนี่ยเต็มหน้าหาดเลยครับเมื่อมาถึงครับบอกว่ามุ่งไปที่ไหนครับมุ่งไปที่รูปปั้นนางเงือกครับสัญลักษณ์ของชายหาดสมิหลานั่นเองครับเพื่อที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกและอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยนิยมเดินทางมาเนี่ยก็คือการขี่ม้าคาวบอยครับซึ่งอยู่ที่บริเวณชายหาดสมิหลาเช่นเดียวกันครับก็จะมีให้บริการนักท่องเที่ยวขี่เดินไปตามชายหาดเนี่ยคิดค่าบริการครั้งละ150 บาทระยะทางไปกลับประมาณ500 เมตรก็ได้เหงื่ออยู่พอสมควรนะคุณวรันเคยขี่ม้าบริเวณชายหาดบ้างไหม
ค่ะ ยังเลยค่ะแต่ดิฉันเคยไปดูค่ะดิฉันไปถ่ายรูปใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าใครไปหาดสมิหลาก็ต้องไปถ่ายกับเงือกทองถูกไหมคะแต่ม้านี่ยังไม่กล้าขี่ค่ะไปดูเรื่องของร้านค้าที่อยู่ตรงริมชายหาดกันบ้างค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มหรือว่าอาหารทานเล่นรวมไปถึงร้านขายของที่ระลึกร้านเสื้อผ้านะคะก็มีมากมายต่างก็ขายดิบขายดีค่ะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเขานิยมซื้อกลับไปฝากนะคะและที่สำคัญเสื้อผ้าที่นี่ราคาถูกมีหลากหลายแบบสีสันสดใสด้วยโดยเฉพาะเสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของทางจังหวัดสงขลาหรือว่าเอกลักษณ์ที่เป็นของชายหาดสมิหลาก็จะขายดีเป็นพิเศษพนักงานขายก็สามารถสื่อสารเป็นภาษามาเลเซียได้อย่างคล่องแคล่วจึงถูกอกถูกใจชาวมาเลเซียเลยค่ะเพราะว่าสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ต่อรองราคากันได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ในช่วงของวันหยุดยาวแล้วก็ชาวหาดใหญ่เนี่ยก็ชาวสงขลาก็ยิ้มได้เลยทีเดียวเพราะว่าชาวมาเลเนี่ยไปกันเยอะเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ